มาแล้วครับ มาแล้ว เอาแล้วครับแอะ
เอาล่ะมาได้
อยู่ เคล็ดลับครับผม ต่อโอเคครับท่านผู้ชม สรุปผลงานครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมหลังจากที่คลิปที่แล้วไอ้เก่งพาท่านผู้ชมไปใส่เบ็ดกับท่านนายพรานนะครับผม อันนี้ก็คือรอบบ่ายนะครับท่านนายพรานไปไอ้เก่งมาล่อป่าเยี่ยมครับท่านผู้ชมตอนนี้เติมพลังก่อนครับผม ใส่เจ้าตี้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ท่านนายพรานกำลังไปล่อไปครับผมเติมพลังครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันครับไปครับ หนึ่งครับไหนท่านใกล้ๆหน่อย มาแล้วครับมาแล้วนี่
ครับผมเรียบร้อย
โอเคครับผม
แต้มแรกใส่งามๆไป
แต้มแรกงามๆครับท่านนายพราน เบิกเลิกอะให้เก่งเมากี่ขนม <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ ได้เก่งไปล่อครับผมนี่นะครับผมยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ผ่านครับผมผ่าน จอบได้ป่ะ จอบป่ะจอบ
เอ๊ะผ่านครับ
ครับท่านผู้ชม ยอกแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ โอ้เรียบร้อยนี่ ครับผม ได้แล้วโอ้ยตัวแรก ใส่ครับผม
โอเคนี่ได้อ่ะ
ไหน
เดี๋ยว
ไหน โอ้ย ลงไป วู้ฮู้ หมานครับหมานหนึ่งตัวแรกผ่านไปแล้วผม ครับผมหมายแรกผ่านไป โอ้ตัวแรกครับผม ครับเอาตัวที่สองลงไป ขึ้นไม้เรื่อยๆครับผม เอาแล้วครับท่านผู้ชมเจือกตึงๆเจือกตึงๆ เอาแล้วชักเขย่ากันนิดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขึ้นมาบกเฮียขึ้นมาบก
โอ้ย
เฮียเฮีย
พี่เนียน
เฮ้ย
โอ้แพ้เลยเว้ย
โอ้ยซ่า
โอ้
โอ้ โอ้
มือเว้ยนี่มันได้กิน
โอ้ได้อยู่ครับนี่ โอ้ตัวเจ็บปังขี้โคครับท่านนายพรานมายับช่วย ไปลงไป โอ้ เกือบมาได้กิน ลงไป โอ้ย กว่าจะได้เธอถั่ว <laughs> โอ้ย หมายต่อไปครับท่านผู้ชม โอ้ เขาผ่านกระสอบปวด เดี๋ยวภาพมันติดเนี่ย
กินนี่ฮะ
หมายนี้ต้องไม้นำนิดหน่อยครับผมท่านผู้ชม ตามครับตาม เชือกไอ้เก่งมันอ่อนครับ เลยต้องใช้ไม้นำ มาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับปล่อยมันไป ไป ไปสักคืบหนูไปสักคืบไป ไป เอาแล้วครับแอะ
เอาล่ะมาได้ มาได้ซ้ำ
ฮ่าเตอ น้อยไว้ผม
ได้
เนี่ยมันก้อยนี่
เดือนนี่
โอ้ รุดไปแสบครับผม กลับมาจะโชว์อ่ะนะ มาชมหมายนี้ครับผม โอ้ ยเรียบร้อยนี่ เหลืองซึ่งปึ้ง <laughs> ตัวไปใหญ่โอเคอยู่ครับผม นี่ครับ แหม พอได้กินอยู่ จะเข้าตะข้องแมนของเราครับผม กันท่านนายพรานครับต้องได้ตัวเล่นอ่ะ แค่ตัวนั้นได้3 กิโลวะแก โอเคครับผมไปต่อครับ
ตัวใหญ่ๆ จริงเหรอ
โอ้เหยื่อห้าหมดเหลืองเดี๋ยว
ไปกว่า ไหน บอกสักคำ
โอ้ไม่ยังโมกูด้วยเฮ้ยไหนไป
เนี่ย
นี่
หัวไม่ต้องเพ่จ้ะ มีหน่อยไหม
โอ้ลูกซีนกูตัวจันใหญ่นะกูดึงมาบ่มแปะ หัวเราไปยันแน่กูเลย โอ้ไม่นำทางให้ไหนหรอ เอาได้เราตื่นเหรอ ไม่ได้นะเขี้ยวมัน นั่นนั่น นั่นนั่น นั่น นั่น นั่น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 
กวนตีนได้
เฮ้ย เอาครับผม2 รุม 1ครับท่านผู้ชม
หมดได้เดี๋ยวตืดนี่ตืดนี่เซฟ เอ็น
ไปมั้ย จ้า
ตีละเอาเลย ดึงเลยตีละ
เดี๋ยวมาโอเคยอกปึ๊บ โอเคก่อนนะเฮ้ย โดนไม้นำทางอันนี้
ตัวน้อยว่ะ เวทนี่แหละมากินนะตัวมันน้อยว่ะ
อัน จวบ จวบ
บอกเอากินดึงปุละ
นี่
ต้องโดนไว้น้ำแตงแก
โห บังอาจ ผมแม่มา
มันหมกได้น้ำเหลือแปดตัวเนี้ย
เฮ้ย บอกนะ
กินของ
ตัวมุกใดมุกจางนี่กะโอ้ย
กินของบ้าไอ้
ตัวเดียวเซ่ๆสามแล้วนะ อ๋อจิตจ้วป่ะ
อิ่มไปแล้วก็
เออ
ตัวพี่ใหญ่ไม่ได้หา
นี่รู้ไปว่ะ มันที่กินอยู่กินอยู่กินอยู่ กินอยู่
คูเตะมือเขาอีแวดนี่ก่อนนะ เซ็ตกะ กินละ
จะไปไหนตายเดี๋ยวไปวะรำคาญไปท่านผู้ชมชอบใหม่เถอะ
อีนะ
เฮ้ย เอานี่เห็นสักหูโรท่านผู้ชม ปึ๊บ มาแล้วครับผม โอ้ สู้มือขนาด เปิด เอ๊ะมันใหญ่ก้านี่ โอ้ พอได้อยู่ครับผมพอได้อยู่ เคล็ดลับครับผม ต่อหญ้านะครับ ต้องหญ้าแห้ง มัดไว้ไม่ได้ ยัดเข้าไปครับผม ลงไปหนู มัน ครั้งแรกครับท่านผู้ชม ท่านพานปลามา โอเคครับได้5-6 ตัวอยู่พอได้ ตำน้ำพริกครับผม ขอเรือ <laughs> ขอยืมลุงเนตรครับ นี่ครับ เชือกเบ็ดของไอ้เก่งมันอ่อนครับผม ต้องใช้ไม้เชือกส่ง ลุ้นครับผมได้5-6 ตัวแล้วครับ การท่านนายพรานครับผมได้ตัวไปเล่นอ่ะ ไปใหม่มาดีกว่าครับผม เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามานั่งชม ท่านนายพรานกันนะครับ ไอ้เก่งบอกเอาแล้วครับผมพอละ ไอ้สายเบสไอ้เก่งมันอ่อนครับผมเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนสายใหม่ แล้วติดหน้าก็มาใหม่ครับผม เสียดายครับท่านผู้ชม โอ้ เอาไหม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  ผมกลับมาลุ้นท่านนายพรานต่อครับ พอแล้วครับผมไม่กินได้5-6 ตัวแล้วโอ้ยพอแล้วขนาดเนี้ย ทำกินอ่ะ แล้วก็ไปสรุปที่ ตูบนะครับ ครับเดี๋ยวไอ้เก่งปลาก่อนจะปิกบ้านนะครับผมปลาทุกท่านมา ลุ้นกับท่านนายพรานยาวๆนะครับผมหมายสุดท้ายแล้วเดี๋ยวปิกแล้วครับผมฝนตก
อูบเลย
บูบเลยบูบ บูบ กินแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้วอ๋อครับเดี๋ยวตืดแล้วตืดแล้วดึงมาโอ้ยหลุดไปครับผมเอาไหมเอาไหม เอาครับพันต่อครับผมพันต่อครับพันต่อพันต่อ หมายสุดท้ายเราดูจะได้ตัวเน็ตๆก่อน โอ้รู้ทำแล้วจุกกินเหยื่อเนี่ยผมเอาไหมเอาไหม
ใหญ่แล้วเหลือเดือติ๊กติ๊กเนี่ยแหละ พี่ มันต้องโดนสูบอะ
เอ๊ะตอนนี้เขามาจี้ก็ว่าได้ป่ะผม
กัน
น้องเก่งนึกว่าเจ้าการมันบ่เหลือนะทางหนองบัวเขามีอยู่ได้
นี่ใช่หนองบัวแล้ว
มันกับป้าปุ้นกับหนองบัวเข้าไม่ขี้เลยอะนี่ตัง ตรงดงไม่ขี้อะ เอาแล้วครับสต๊อกแล้วครับผมเอาละดึงมา ดึงมาครับจะพลาดครับอุ้ยพลาดไปแล้ว3 ครั้งโอ้โหครั้งที่4ครับผมพอมาท่านนายพรานนะ น่าเบื่อเฮ้ย นี่ครับผมขอให้เก่ง ได้ประมาณ มันมืดเฮ้ย นี่ครับได้อยู่ฮะได้ประมาณ6-7 ตัวครับ เดี๋ยวพอของท่านนายพรานนะผม ของท่านนายพรานนี่เต็มข้องครับนี่ สำหรับการล่อปลาเยี่ยนครั้งแรกในชีวิตครับผมท่านผู้ชมก็ยังได้อยู่นะครับเดี๋ยวชมของท่านนายพรานนะครับผม นี่นะครับผมของท่านนายพรานนะครับ เห็นฮะด้านใน ได้สักกิโลนะครับหนักตึกๆเหมือนกันนะครับผม ของท่านนายพรานเป็นอะไรอย่างก็เบ็ดของแกสายมันแข็งครับ สายของไอ้เก่งมันอ่อนครับท่านผู้ชมดูฮะ โอ้ได้เยอะอยู่ครับผม ได้ประมาณสัก10 กว่าตัวเหมือนกันแต่ท่านนายพรานได้ตัวใหญ่นะครับผมไอ้เก่งได้กระตัวน้อย โอเคครับอาทิตย์หน้าก็มา แก้แค้นมันใหม่ครับไอ้เก่งปิ๊กไปแปลงสายเบ็ดใหม่ครับผมโอเคครับท่านผู้ชม สรุปผลงานครับผม โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับการล่อเยียนครั้งแรกของไอ้เก่งนะครับแต่ไม่ใช่ครั้งแรกของท่านนายพรานนะครับผม เบสของไอ้เก่งสายมันอ่อนครับผมก็เลยอ่อนประสบการณ์ครับ มาทำเปลี่ยนประสบการณ์ครั้งแรกครับผมของท่านนายพรานได้เกือบ7 กิโลครับ แต่ขอให้เก่งได้สัก7-8 ตัวนะครับผม
อ๋อ
พอได้กินอยู่ครับตัวมันใหญ่นะ โอเคครับท่านผู้ชมระหว่างที่ท่านนายพราน พ่อป๋าไอ้เก่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้คลิปหน้า ไอ้เก่งกับท่านนายพรานจะพาท่านผู้ชมไปทำอย่างกันที่ไหนนั้นรอติดตามชมนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมปิดคลิปครับ
มือครับ
กลับบ้านครับผม2 ชั่วโมงครับได้เกินกิโลท่านนายพรานได้กิโลโอเคอยู่ครับ เงาแล้วขนมอ่ะ
เก่งค่ะ อ๋อ ไม่ได้เดินหนี
กินไหนหม
ไปขังไว้ตัว
ห้ามโอมา ตบปากละ
ก็ไม่ยำควรอยู่รู้